พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะครับในช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะกรุงเทพมหานครก็อากาศเย็นสบายเลยบางคนว่าตื่นมาไม่อยากจะออกไปทำงานอยากจะนอนอยู่ซุกใต้ผ้านวมนะครับนะเช่นเดียวกับพื้นที่จังหวัดอีสานใต้ครับอากาศก็หนาวเย็นเช่นเดียวกันแต่คนในพื้นที่ชายแดนก็ยังกังวลอยู่นะครับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบอย่างที่หมู่บ้านชายแดนตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ต้องเผชิญกับอากาศที่หนาวเย็นอย่างมาก
ค่ะ อืม
ผิงไฟบ้านตาบ่ลูก
เลยนะครับ เช้านี้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสครับก็ต้องเนี้ยต่างมาก่อไฟผิงคลายหนาวในสวนยางพารานะครับคือไม่สามารถขึ้นไปกรีดได้เพราะว่าตอนนี้ขาดรายได้ด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยต่างๆนานาเนี่ยนะครับส่วนที่ปากทางเข้าหมู่บ้านถนนวิหารตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์พ่อค้าแม่ค้าเริ่มนำอาหารเข้าของมาวางขายตามตลาดนัดครับหลังจากต้องปิดไปในช่วงปะทะรอบ2นะครับตอนนี้ห่วงเรื่องปากท้องครับต้องทำมาหากินแล้วคนเดินตลาดน้อยลงนะเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับคิดว่าอาจจะมีการปะทะรอบ
ค่ะ
3 คือชาวบ้านเขายังเชื่อ
อืม
ยังไม่ไว้ใจกัมพูชานะครับแล้วก็หวังว่าคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแล้วแต่เราก็ไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่ากัมพูชาไว้ใจไม่ได้จริงๆครับ
ถ้าช่วงมีปะทะก็คือไม่ได้ขายเลยค่ะ ถ้าเป็นของแข็งหนูนะคะ ไม่ได้ขายก็คือปิดเงียบไปเลย
ตอนนี้มาเรื่อยๆก็ปิดเนี่ยปกติมีพ่อค้าแม่ค้าประมาณสักกี่เจ้าเคย คร่าว
ข้าวหนูไม่เคยได้นับก็จะประมาณนี้อะค่ะ แต่ว่าคนเดินก็จะเยอะกว่านี้ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าคนเดินเงียบๆเลยค่ะ
เป็นน้อยกว่าปกติ
ใช่ค่ะ
รู้ไหมเพราะอะไร
น่าจะเพราะว่าเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องการเงินแล้วก็ความไม่สงบด้วยค่ะ ใช่ก็เลยจะทำให้ดูเงียบๆนิดนึง เพราะว่าปกติมันจะคึกคักแล้วก็ขายง่ายกว่านี้ค่ะ จากที่หยุดยิงรอบนั้นมันยังไม่ชัดเจนนะคะใช่มันยังไม่มีความชัดเจนอะไรว่าเขาจะหยุดหรือว่าเขาจะยอม ซึ่งจากที่ฟังข่าวฝั่งเขาก็คือเหมือนจะยังไม่ได้ยอมอะค่ะ ก็แค่เหมือนจะหยุดยุติไปเฉยๆแต่โอกาสที่จะมีหนูก็คิดว่ามันจะสูงอะค่ะ
คนชายแดนด่านช่องตะกูที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้หยุดยิงไม่ได้มีเสียงปืนแล้วนะครับก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับก็ต้องทำมาหากินนะครับและพวกเขาก็ยังขาดเงินทุนหมุนเวียนซื้อวัตถุดิบมาค้าขายทำได้เพียงแต่ว่าซื้อของมาขายให้พออยู่ได้แต่ละวันนะครับไม่ได้มีการสต็อกไม่ได้ซื้อวัตถุดิบมาตุนไว้เยอะๆเพราะลึกๆกังวลว่าอาจจะมีการสู้รบในรอบที่3กันอีกครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ